เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับกิจกรรมพิเศษประจำเดือนสิงหาคมนะครับจากทางร้าน Mango ก็เป็นการแจกเกมอีกแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้แค่แจกเกมอย่างเดียวนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนของวันแม่แห่งชาติด้วย ก็เป็นโอกาสดีเลยที่เด็กๆนะครับจะได้ไปขอตังค์แม่ เฮ้ยไม่ใช่ดิเออ ต้องไปไหว้แม่แล้วก็ให้พรแม่นะครับ บอกคุณแม่ไปว่า ขอให้คุณแม่เนี่ยอายุมั่นขวัญยืนนะครับ แล้วก็ขอตังค์สักร้อยสองร้อยซื้อเกมหน่อย เอาไปเล่นแก้เบื่อเออวันหยุดพอดีนะ คุณแม่เขาก็คงจะให้ ส่วนใครที่โตแล้วก็เตรียมของขวัญไปให้แม่นะครับ ผมก็มีของขวัญให้แม่แล้วเช่นกันนะครับ ผมให้เป็นตังค์นะครับเดือนนี้ให้ตังค์พิเศษเพิ่มไปอีก ห้าพัน นะครับจากเงินเดือนที่ผมให้ปกติ ก็เรียกได้ว่าแบบอิ่มหนำสำราญไปเลยทีเดียวนะครับ เดือนนี้ โอเคนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็สามารถร่วมได้แบบไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับ กิจกรรมง่ายๆครับ ขั้นตอนการร่วมกิจกรรมก็อันดับแรกนะครับ เข้าไปกดไลค์แฟนเพจของร้าน Mango นะครับ ก็ประมาณนี้เลยแฟนเพจสามารถก๊อปลิงก์ไปวางนะครับ จากใต้คลิปได้เลย กดไลค์โพสต์นี้ไปกดที่หน้าแฟนเพจนะครับ แล้วก็กดแชร์โพสต์นี้แบบสาธารณะเท่านั้น ข้อที่สี่ คอมเมนต์ในโพสต์ว่าอยากจะเล่นเกมกับใครนะครับ ใส่เหตุผลมาด้วยก็ได้ไม่ว่ากัน ประกาศผลวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สามทุ่มโดยประมาณ ทางแฟนเพจของ Mango นะครับ .in .th เท่านั้น ขั้นตอนการรับรางวัลก็ติดต่อ Inbox นะครับ แฟนเพจ Mango ภายใน สาม วันหลังจากประกาศผล หากช้าเกินไปก็ถือว่าท่านเนี่ยสละสิทธิ์ อ่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ กดไลค์แล้วก็แชร์กันเลยได้ไม่ยาก ใครไม่ได้กิจกรรมนี้ก็เดินไปบอกแม่นะครับ ขอตังค์ตามที่ผมบอกนั่นแหละ เออ แล้วก็ก่อนที่เราจะลากันไปในคลิปนี้ก็มาแนะนำเกมน่าเล่นกันดีกว่า พอดีมีเกมรถอยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะแนะนำเกมอะไรดีเนี่ย เลื่อนลงมาหาดูก่อน อ่านี่ไงเจอเลยครับ เกมนี้ผมอยากจะแนะนำครับเกมไลน์เกมสิงห์นักบิด ที่ทำให้เราได้สวมบทบาทเป็นนักแข่งโดยไม่ต้องเอาตัวเองนะครับ ไปเสี่ยงบนท้องถนน ไม่ต้องไปเดือดร้อนชาวบ้านนะครับ เกมนี้คุณมีโอกาสได้ขับรถเฮ้ยขับรถไม่ใช่ขับรถโอ้ขับรถนี่มันอยู่ในสนามรบแล้วเออแล้วก็จะได้ขับรถราคาเป็นแสนนะครับ สุดยอดมาก เราลงทุนแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทเท่านั้น เราก็จะได้รู้จักรถมากมายนะครับ ลองขี่เรียกได้ว่าแบบหนำใจเลยทีเดียว หากคุณไม่ชอบเกมนี้ก็ไปซื้อพวก sniper กันได้เนี่ย โอเคนะผมก็ขอฝากทางร้าน Mango ไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะได้เกมราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์ก็ mango dot in dot th ครับผม